ตาย nice shot
ตอนนี้นะคะหุย หน้ามันมากเขิน
nice shot
ตอนนี้ค่ะเรากำลังจะเดินกลับบ้านค่ะ เดินแล้วอนุสรณ์สถานกันค่ะ ตอนนี้เวลากี่โมงคะ
แสบตามากเลยค่ะ
ขณะนี้เวลา
แสบตามากอ่ะ
เอาไฟส่องหน้ากูอย่าเพิ่งเอาสี
20:06 ขอบคุณครับ
ตอนนี้สองทุ่มหกนาทีนะคะ
ค่ะ เฮ้ยแต่ดีใจไม่ยอมไปเถอะพี่
เห็นเหรอ
โอ้ย
โอ้ย เห็นเหรอ
เห็น
ภาษาเอลเซลสิ
ทุกคน
มันเห็นมาก
เห็นมั้ยไม่เห็นเหรอ
เห็นนิดเดียว
ถ้าจะโดนโดนฮะดูโดน
มึงกล้าเข้าไป
ไม่เอา
จ้า
ไปไก่ให้กูไปไก่แพ้
ไม่จะมีเงินนะให้
National
National Memorial
Memorial มันแสบตามากเลยค่ะ
โหถ้าไม่ใช้ไฟ
ไปแดดกันที่ข้างใน
โหถ้าไม่ใช้ไฟก็มองไม่เห็นเลย
อยากแดดไปแดดเพื่อนมัน
ไม่ไปเป้าไปข้างในเป้าไปเปล่า
ไปว่าอะไรบ้าง
อย่าวันนี้กูหนักขากูวิ่งไม่ได้
เฮ้ยแต่มีคนอยู่ข้างในจริงเฮ้ยรถ
เฮ้ยวันนี้กล้องกูเยอะกูวิ่งไม่ได้
ยังจอดอยู่นู่นเลย รถยังจอดอยู่นู่นอยู่เลย
ถ้าพวกทุกคนกลัวไหมคะฟังพวกมึงจะหยุด
เอ้ยระวังระวังเดี๋ยวตกใจพลอย
เล่า
ก็
งั้นเล่าทุกคนฟังมิน
กูจะเล่าให้ฟัง ไม่ฟัง
เล่า
หยุดแล้วก็เล่า
หยุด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 
อ๋อทุกคนจะหยุดเพราะเราอ๋อ
หยุดเล่าสิเล่าสิหยุดหยุดก่อนหยุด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 
อะไรนะเล่าเล่าอะไรเล่าเล่า
ชอบค่ะเล่าค่ะ
แม่เยอะแสงนี่คงหน้าเหมือนเหี้ย
อย่าเพิ่งเหมือนจริงเรื่องนั้นอ่ะอย่าส่งนั้นได้ไหมเดี๋ยวเป็นต่อ
แม่มึงมาอยู่กับกู มึงไม่ต้องสั่งอะไรกูเขิน
อะไรเนี่ย
ก็เนี่ยไว้
มีวันหนึ่งอะค่ะ
มีวันหนึ่งอะค่ะ
แพรมาเดทกับมิ้นแล้วแบบ
มาเดท
ไปตรงนั้นนะคะ ที่เขาเก็บรู้สึกเหมือนจะเก็บกระดูกแล้วก็
ใช่เขาเก็บกระดูก
ใช่กูไม่รู้ไง
มีกลิ่นธูป มีเครื่องเส้นไหว้
มันไม่ได้มีกลิ่นธูปมีธูปปักเต็มเลยตรงหน้ารูปปั้น
แล้วก็ใช่มีเส้นไหว้
แล้วก็มีของเส้นไหว้เต็มเลยกูแบบเรื่องไม่ดี
ตอนมืดเนี่ยเหรอ
ไม่มืดเย็นๆเกือบ6 โมงเกือบ6 โมงอ่ะก็มืดๆแล้วอ่ะ
แพรก็เดินเข้าไปกับมินนะคะสักพักก็ได้ยินเสียงคนเรียกเสียงคนแก่ไม่รู้เรียกหรือไรเฮ้ยอย่าง
ฟ้าเริ่มขึ้น
เฮ้ยไป
เงี้ย
เขาเรียกอะไร
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรไม่รู้อะไร
อะล่ะ
แล้วแบบมันไม่ใช่ได้ยินมันเข้าใจป่ะถ้าเป็นเสียงคนเราจะคุ้นเราจะรู้ไม่ว่าจะแก่แค่ไหนอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่นี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แต่อันนี้มันเสียงอะไรก็ไม่รู้มันแบบเฮ้ยเฮ้ย
แล้วในขณะที่แพรกำลังคิดว่ากูจะวิ่งดีไหมมินนะคะไปแล้วค่ะไม่รอกูเลยค่ะกูก็เลยโอ้กูต้องวิ่งเหรอกูก็วิ่งตามแล้วแพรก็รู้สึกว่า
โอ้โหยังจะคิดอีกเหรอกูต้องวิ่ง
มีคนเดินตามมาค่ะแพรก็เลยวิ่งหนีสุด
มึงจะนั่งให้แป๊บอะเถอะ
เหมือนมีคนเดินตามมาเลย
ชีวิต ใช่ค่ะแล้วหวีแพรก็ตกแพรก็ไม่ได้เก็บจบค่ะกลัวไหมโอ้ย
กลัวหน้านะ
ผิดจังหวะ
ฟังเรื่องของเขาไหม
ขอก่อนนะคะรีบเดินนะคะฟังเรื่องของอันบ้าง
คะ ฟังเรื่องของอันค่ะฟังเรื่องของอันค่ะมาค่ะ
เขาก็อยู่ในประสบการณ์นั้น
ฟังเรื่องของอัน
คือว่าขึ้นเรื่องนั้นเป็นเพลง